Warren Buffett Portfolio สองพันยี่สิบห้า ปู่ยังเก็บหุ้นอะไรอยู่
พี่ต้อม ถ้าหนูอยาก Copy พอร์ตคนที่รวยสุดในโลกสายลงทุน หนูควรเริ่มจากใครดีคะ
ไม่มีใครเหมาะไปกว่าปู่ Warren Buffett ครับ วันนี้เราจะพาน้องจอยกับเพื่อนๆ มาแกะพอร์ตล่าสุดของ Berkshire Hathaway กัน ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ปู่ถืออะไรอยู่บ้าง แล้วมุมมองเขาเป็นยังไงกับตลาดตอนนี้ พอร์ตของ Berkshire Hathaway คนนี้มีมูลค่ารวมกว่า สองแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ ปู่เก็บเงินสดไว้เฉยๆอีกกว่า สามแสน ล้านดอลลาร์
โอ้โห แบบนี้แสดงว่าปู่ยังไม่เจอของถูกใจเหรอคะ
ใช่เลยครับจอย ปู่เคยพูดว่า เราจะไม่ซื้อหุ้นในราคาที่ไม่สมเหตุสมผล การถือเงินสดเยอะๆ คือการบอกตลาดว่า ฉันรอของดีราคาสวยอยู่ ตอนนี้ ห้า หุ้นหลักที่ปู่ถือหนักสุดได้แก่ Apple ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต American Express ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Coca-Cola ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Bank of America ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์และ Chevron ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
หนูเข้าใจโคคาโคล่ากับ Amex นะคะ แต่ Apple ดูเป็น tech จ๋าเลย ไม่ใช่แนวปู่ซะหน่อย
ใช่ แต่ปู่เคยบอกว่าเขาไม่ได้มอง Apple เป็นแค่บริษัทเทค เขามองว่า Apple คือผู้บริโภคติดหนึบ บวกกับแบรนด์แข็ง บวกกับกำไรโหด คือ value investment ในโลกยุคใหม่ครับ สาม ประเด็นหลักที่น่าสนใจในพอร์ตปีนี้ครับ หนึ่ง. ปู่ลดสัดส่วนธนาคารบางแห่ง เช่น U S Bancorp สอง. เพิ่มหุ้น Constellation Brands เจ้าของแบรนด์เบียร์และไวน์ สาม. มีการลดสัดส่วน Apple ลงอย่างมีนัยสำคัญจากปีก่อนหน้า
ฟังดูเหมือน เริ่มโยกเงินจากสถาบันการเงิน ไปหาสินค้าบริโภคมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับน้องจอย เพราะในยุคที่ดอกเบี้ยไม่แน่นอน คนจะจับจ่ายสิ่งที่รักเสมอ และบริษัทที่เข้าใจผู้บริโภคอย่างลึกซึ้ง จะอยู่รอดได้ดีที่สุด คนส่วนใหญ่มองแต่หุ้นในตลาด แต่ Berkshire Hathaway ยังมีบริษัทในเครือที่สร้างรายได้มั่นคงด้วยนะครับ เช่น B N S F Railway GEICO ประกันรถ และ Berkshire Hathaway Energy
คล้ายกับการมีธุรกิจหลังบ้านที่ทำเงินต่อเนื่อง แม้ตลาดหุ้นจะเหวี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และพี่อยากให้เราจำไว้ว่า นักลงทุนทั่วไปก็สร้างพอร์ตธุรกิจมั่นคงได้ ไม่ต้องใหญ่ แต่ให้มีรายได้สม่ำเสมอ เช่น ค่าเช่า หุ้นปันผล หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน พอร์ตของปู่สอนอะไรเราบ้างครับ พี่สรุปให้แบบเข้าใจง่ายนะครับ หนึ่ง. ซื้อเมื่อมั่นใจไม่ใช่เพราะกลัวตกรถ สอง. ถือยาวในธุรกิจที่เข้าใจจริง ๆ สาม. มีเงินสดพร้อมยิงเมื่อโอกาสมาถึง สี่. ถือหุ้นแบบเจ้าของไม่ใช่นักพนันครับ
จริงเลยพี่ต้ม บางทีหนูก็ซื้อพอเห็นคนอื่นซื้อ พอราคาลงก็ใจบางทันที
นั่นแหละสิ่งที่ปู่ไม่ทำครับ บัฟเฟตต์เคยบอกว่าตลาดในระยะสั้นคือเครื่องวัดอารมณ์ แต่ในระยะยาวคือเครื่องวัดคุณภาพ เพราะงั้นใจต้องนิ่งแล้วปล่อยให้คุณภาพของธุรกิจทำงานครับ
ใครที่อยาก Copy พอร์ตนี้ ก็กดแชร์ให้เพื่อนเทรดด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับ
ลงทุนให้ดี เริ่มที่เข้าใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะคะ นี่คือ Joy Up Invest Podcast เพราะการลงทุนดีๆ มีได้ทุกวันค่ะ